สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาทำแบบบล็อกสกรีนอย่างง่ายสำหรับชิ้นงานไม่กี่ชิ้นนะทุกคนคือทำง่ายๆ แล้วก็สามารถทิ้งได้เลยอย่างนี้นะคะ ก็คือมาดูอุปกรณ์อ่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างอ่านี่นะคะ มีบล็อกสกรีนนะทุกคนบล็อกสกรีนเปล่าแบบนี้เนาะแล้วก็แบบแบบที่เราจะใช้นะคะ ซึ่งวันนี้ครูจะ สกรีนอ่าอักษรให้กับเสื้อของนักเรียนนะคะ ทุกคนซึ่งเวลาเราปริ้นเราจะปริ้นแบบกระจกมาทุกคนนี่คือแบบเป็นกระจกนะแบบเป็นกระจกเงานะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่แบบนี้ <laughs> แต่ว่านี่มันกลับด้านนะทุกคนจริงๆแล้วอ่ะพอมาถ่ายกับคลิปวิดีโอมันก็เลยเป็นแบบปกติแต่จริงๆแล้วมันเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะทุกคนในเนี้ยอ่าต้องปริ้นตัวหนังสือแบบกระจกเงามานะทุกคนแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องใช้ก็คืออ่ะ นี่ค่ะสติกเกอร์ทุกคนสติกเกอร์เดี๋ยวเราจะทำการแกะลายตัวอักษรนี้นะลงในสติกเกอร์นะคะทุกคนลงในสติกเกอร์แบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้าว่าจะออกทุกคนเดี๋ยวเราจะใช้กาวเนาะเออเราจะใช้กาว ทาแม่แบบของเรานะแปะแม่แบบของเราลงบนสติกเกอร์แบบนี้นะทุกคน นี่ ก็ไม่ต้องทาทั้งหมดเนาะกาวอะทาแค่ยึดยึดแม่แบบไว้กับสติกเกอร์ก็พอละ อ่ะนี่เสร็จแล้วแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะใช้วิธีการนี่แกะตัวหนังสือออกมาทุกคน อ่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะนี่เราแกะมาเสร็จแล้วแล้วเมื่อเสร็จแบบนี้แล้วนะคะทุกคนเราก็ลอกแบบแม่แบบเราออกได้เลย อ่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้แบบตัวหนังสือที่เราต้องการหรือว่าแบบบล็อกที่เราต้องการมาแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะเอาลอกสติกเกอร์ตัวนี้นะไปติดบล็อก ก่อนจะลอกอันนี้ใช้ กระดาษกาวย่นนะคะมาแปะก่อนเพราะว่ากันไม่ให้ แบบที่เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้หลุดออกจากแบบใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ กาวย่นในการแปะที่ใช้กาวย่นเพราะว่ากาวย่นมันจะลอกง่ายนะทุกคน แปะทับไปแบบนี้เลยทุกคนเสร็จแล้วเราจะทำการลอกโดยการเอา แบบของเรามาแบบนี้ แล้วก็ ติดไปแบบนี้เลยทุกคน ติดด้านไหนก็ได้นะ จริง อันนี้ ลอกติดไปเลย วิ แบบขาด ติดไปแบบนี้เลยนะทุกคนแล้วก็ลอกอันนี้ออก แล้วเราก็จะได้บล็อกสกรีนที่ ต้องการแบบนี้นะทุกคน นี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปสกรีนเสื้อกันไป นี่นะคะหลังจากที่เราได้บล็อกมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาสกรีนกัน อ่าเวลาสกรีนนะเราก็ต้องใส่ อันนี้ลงไป เพื่อไม่ให้สีมันเลอะข้างล่างหลังจากนั้นเราก็จะใส่ ตั้งบล็อกเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าโอเคไหม ประมาณนี้ กดที่จริงมันต้องมีอันนี้นะมันต้องมีไอไอตัวปาดกาวอะแต่เราไม่มีไงเราช่วยช่วยกดให้คุณหน่อยได้ไหมเออ เราก็จะใช้วิธีการแบบนี้เลยปาดลงไปจืดจืดจืดแบบนี้เลย เอาสีให้มันลงไป ถ้ามันเลอะมันก็จะเลอะของไอเข็มนี่แหละ
อันนี้ก็มาแล้ว
นี่คือวิธีการสกรีนเบื้องต้นนะง่ายๆเอาเสร็จแล้ว ยก ยกเลยค่ะหนึ่งสองสามยกขึ้นมาว้า
ว้า
ว
ว
นี่เราก็จะได้เสื้อสกรีนงามๆแบบ
สวยมาก นี่เลยค่ะ
โดยใช้บล็อกง่ายๆนะคะอันนี้แต่เหมาะสำหรับเสื้อไม่กี่ตัวนะทุกคน อ่ะ
ได้
เออ
มีค่ะ
สวยงาม
กูนี่